พี่อ้อมยังดูหอบอยู่เลยนะ
พี่อ้อมร้องจบไปตั้งนานพี่อ้อมยังหอบไม่หายเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยว อ้อมวิ่งเยอะอ้อมวิ่งเยอะ
วิ่งเยอะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปคุยตรงนั้นดีไหมคะ
ไปตรงกลางดีกว่าพี่นะ
โอเค ทุกคนจะได้เหนื่อยเท่ากัน
ไป อ่ะพี่อ้อมนำผมดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมยังหอบอยู่ครับเชิญครับเชิญครับ
พี่อ้อม
ไปไปไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคุมหลังให้
พี่ว่า พี่ว่าเขาทุกคนก็หอบหมดแล้วนะ
เดี๋ยวน้องคุมหลังให้คุมหลังให้ คุมหลังให้
ค่ะ สวัสดีนะคะ
โอ้ย
ขออนุญาตค่ะ
ก้มต่ำมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวเป็นลม
ครับ
โอ้ย
หมดไปละ
วัยนี้ วิ่งกันขนาดนี้ ใช้เวทีกันคุ้มขนาดนี้ก็บอกว่า สุดยอดจริงๆพี่พี่พี่ไทยก็ด้วยเหรอ
กูก็เหนื่อยนะ
ได้ข่าวว่าเดินมาจากแค่ตรงนั้นเนาะ
พี่เพิ่งถึง ครึ่งทางเองนะ พี่เมียนะครับว่าก็ทำเวทีเป็น กากบาทอย่างนี้เพราะว่าเป็นห้องพยาบาลครับพี่ สำหรับปฐมพยาบาลเวลาไอเผื่อ่หอบ
ไม่ใช
จะบอกว่าโอ้โหไม่ใช่นะที่มาในที่นี้เนี่ย
ครับพี่
เพราะว่า
นี่รวมกันอายุเป็นแสนเลยนะ
อะไรครับ
เว้ย
แสนปี
คนดูเหรอพี่
แสนปีอะพี่
ครับโอ้โหวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาในที่นี้
อ่า
ใช่ฮะ
คุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งของ เก้าสิบคูณสอง
ใช่ค่ะ
ผมเคยเล่นแต่งานวัดไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
ดีใจ
สาธุ
ดีใจ
อันนี้สักกี่วัดรวมกัน
ดีใจ ผมชอบผมชอบที่พี่อ้อมคุยกันเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ว่าวันเนี้ยเก้าสิบคูณสองเนี่ย คนดูเนี่ยเขาอายุประมาณรุ่นไหนกัน ผมอยากรู้
จะถามเพื่อเราเข้าตัวนะฮะ
จริงๆเอาว่าเราไม่ต้องถามอายุก็ได้นะคะ
แล้วพี่อ้อมอะครับพี่อ้อมเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
พี่อ้อม อายุเป็นไงบ้างครับ
ใครอยากรู้อายุพี่อ้อมขอเสียงหน่อยครับ
พี่อ้อมตอบช้า
พี่อ้อมตอบช้า
อ่ะ อ่ะใครคิดว่าอายุน้อยกว่าพี่อ้อมส่งเสียงหน่อยแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยเขาออกเพจมาบอกพี่อ้อมหน้าเด็กมาก
ค่ะก็
ส่วนพี่ไทยหน้าดำมาก
พี่อ้อมจริงๆวันนี้ คือเราไปคิดกันมานะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประเด็น
ให้อ้อมฟังทางนี้หรือฟังทางนี้
อะไรพี่ก่อนก็ได้พี่
ค่ะทางนี้อยากพูดว่าอะไรคะ
พี่
อ๋อฟังข่าวพี่อ้อมทุกวันดีที่อ้อมไม่ต้องไปอยู่ในข่าวค่ะ
อ่า
อันนั้นแค่เป็นคนเล่าก็พอแล้วค่ะถ้าอยู่ในข่าวเดี๋ยวซวย
กว่าจะตามพี่อ้อมมาคอนเสิร์ตนี้ได้ยากมากนะครับ
ใช่ฮะ
นี่ไปเอามาทั้งชุดบวชชีมาเลยนะครับ
ก็
พี่พี่ไทย
พี่ครับจะไปทำ
แฟชั่นแฟชั่น
ทำฮัทเหรอ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
แฟชั่นแฟชั่น
เมื่อวานกูไปทำพระมาทีนึงแล้ว
อ่ะ
กูใส่เสื้อส้ม
เราเราต้องบอกว่านอกจากพี่อ้อมแล้วเนี่ยเราสี่สี่คนเนี่ยเหมือนเป็น
อ่ะ
เกสที่เนี่ย
ใช่
เรามาในนามของ
นักร้อง
ครอบครัวตัวต่อ
ได้
อ่า
ตัวต่อมีมีผมต้านะฮะ
ครับ
อ่ะ
มีพี่ตุ้ย
ตุ้ยครับ
มีมีติ๊กนะฮะ
ติ๊ก
และนี่พี่ไต พี่ไต
ไตตะนาวุธ
พี่ไตพี่ไตนี่ชื่อเต็มๆคืออีไตนะฮะ
โอ้มึงอะอีต้า มาบังคับให้เป็น
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเรียกว่าอีตุ้ยแล้วดิ
แต่ตอนเขาปล่อยเขาหล่อไปก่อน
อะไร
รุ่นพี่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 
แต่ต้องขออนุญาตทุกท่านอย่าหาว่าอ้อมตัดบทนะคะ
ฮะ
ครับผม
อ้อมจะรีบไปธรรมะธรรม
ว่า
เอาเลยพี่
พอพอก่อนนะคะ
เอา
ครับ อ้าว
เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ มาดูพวกเราด้วยความคิดถึง
ใช่
และสิ่งที่เขาคิดถึงก็คือบทเพลงที่เขาคิดถึง ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเพลงที่พวกคุณคิดถึงกันดีกว่าค่ะ
อยากฟังมาก ไปไปฟังกันครับผมครับ